เอากล่องที่เป็นโทรศัพท์ก่อน
อ่ะ
ข้อสังเกตง่ายๆ กล่องที่เป็นโทรศัพท์อ่ะ
นี่นะคะ
หน่อย
หนูลองกล้องตัวดูก่อน
ไม่บังไม่บัง ชัดแจ๋ว
กดกล้องซูมด้วยค่ะ เปิดแล้วนะคะ
ซูม ซูมไง
อ่าค่ะ น้องถ่ายเข้ามาเลยค่ะ ถ่ายแล้วนะคะ
แฟบจริงด้วยวะ ใช่ปะ
อ่า ไม่ใช่โทรศัพท์นะคะ
แฟบจริงด้วยโ
แป๊บครับ
แบบ
ไม่ใช่โทรศัพท์นะ
ห
ด้วย
คะแฟบ
เรียบร้อยครับ
Oppo นะคะ
เออชัดแล้วพี่
โอเคค่ะ อันนี้กล่องแรกนะคะ
เปิดแม่งโกงจริงด้วยวะ
ไม่มีการอะไรทั้งนั้นนะคะ
ขนลุกเลย
อืมดูนี่
<laughs> นี่แม่งหลอกกัน
เดี๋ยวนะคะผงซักฟอกจริงๆด้วยค่ะ
แม่งหลอกกันเก้าเก้าพันน่ะ
เป็นพันอะนะ
ผงซักฟอกเก้าพันครับ
ใช่ครับ
ผงซักฟอกค่ะ
ชัดๆเลยครับ
นี่นะคะ
อุ้ย
อืม ดีนะไม่ปิดไปอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคะ อ่ะค่ะ
เผลอๆทุกกล่องนะ
อ่ะ ทุกกล่องเหรอ อ่ะ
ลองดูอีกลองดู
ขออีกกล่องหนึ่งนะคะ
กล่อง
ขอกล่อง
อันนี้เท่าไหร่อ่ะจ่ายหน้ากันขอดูหน่อย
อันนี้เจ็ดพันอ่ะ
อันนี้
ไหนขอดู
รบกวนดูนี่นะคะ Oppo เหมือนกันค่ะ
เจ็ดพัน
อืมครับ
Oppo นะคะที่เปิดแล้วนะคะ
ผมแม่งหากินง่ายมากเลย
เนาะกล่องละ หกพันเจ็ดพัน
อืม
น่าสงสาร
เจอ นี่เขาเหมือนร้านค้ามันให้อย่างนี้มา
ขออนุญาตนะคะ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อย
แป๊บค่ะ
แป๊บเจ็ดพันครับ
อุ้ย
พอดีไม่ปิดไป เขายังไม่รู้ตัวใช่ไหมคนส่ง
นี่นะคะ
ยัง ไม่รู้
พรุ่งนี้ก็ลอกเลยดัก
นี่ค่ะ ผงซักฟอกนะคะ
เรียบร้อยครับ
เราจะไม่รื้ออะไรมาก
ชัดๆครับ
ผงซักฟอกผงซักฟอก Oppo นะคะ เครื่องเป็นหมื่น
หน่อย
หนูลองกล้องตัวดูก่อน
ไม่บังไม่บัง
ถ่ายแล้วนะคะ
แฟบจริงด้วยวะ ใช่ปะ
อ่า ไม่ใช่โทรศัพท์นะคะ
แฟบจริงด้วยโห
แป๊บครับ
ไม่ใช่โทรศัพท์นะคะแฟบ
ด้วย
เรียบร้อยครับโกงครับ
เอาอีกกล่องไหมอ่ะ
รบกวน รบกวนนะคะ รบกวนถ่ายจ่าหน้าพี่หน่อยค่ะ Oppo นะคะ
เออชัดแล้วพี่
โอเคค่ะ
เฮ้ยแม่งโกงจริงด้วยวะ
ไม่มีการอะไรทั้งนั้นนะคะ
ขนลุกเลย
อืมดูนี่
<laughs> นี่แม่งหลอกกัน
เดี๋ยวนะคะผงซักฟอกจริงๆด้วยค่ะ
แม่งหลอกกันเก้าเก้าพันน่ะ
เป็นพันนะ
ผงซักฟอกเก้าพันครับ
ผงซักฟอกค่ะ
ชัดๆเลยครับ
นี่นะคะ
อืม
อ่ะ
เผลอๆทุกกล่องนะ
อ่ะ ทุกกล่องเหรอ อ่ะ
ลองดูอีกลองดู
ขออีกกล่องหนึ่งนะคะ
ก่อนพันห้า
กล่องขอกล่อง
ได้ไหม
อันนี้เท่าไหร่อ่ะจ่ายหน้ากันเป็นคอร์เซ่
อันนี้เจ็ดพันอ่ะ
อันนี้
ไหนคอยดู
รบกวนดูนี่นะคะ Oppo เหมือนกันค่ะ
เจ็ดพัน
Oppo นะคะที่เปิดแล้วนะคะ
อืมครับ ผมแม่งหากินง่ายมากเลย
เนาะกล่องละหกพันเจ็ดพัน
อืม
น่าสงสาร
เจอ นี่ก็เหมือนกับซื้อในสั่งใน Lazada อย่างเงี้ยเหรอ แต่ว่าร้านค้ามันให้อย่างนี้มา
ขออนุญาตนะคะ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยค่ะ แป๊บค่ะ
แป๊บเจ็ดพันครับ
อุ้ย
พอดียังไม่ปิดไป เขายังไม่รู้ตัวใช่ไหมคนส่ง
นี่นะคะ
ยัง ไม่รู้
พรุ่งนี้ก็ลอกเลย ดัก
นี่ค่ะ ผงซักฟอกนะคะ
เรียบร้อยครับ
เราจะไม่รื้ออะไรมาก
ชัดๆครับ
ซักฟอกของซักฟอก
โอเคครับ
โอเคค่ะ
โอเค
Oppo นะคะ เครื่องเป็นหมื่น โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม